พ่อของบีอะก็ตายไปตั้งนานแล้ว แล้วบ้านหลังเนี้ยก็เป็นบ้านของฉันกับบี ฉันว่าป้าไปอยู่ที่อื่นเถอะนะ
ถึงจะเป็นแม่ก็จริงอะแต่ก็เป็นแค่แม่เลี้ยงนี่คะ จะมาอยู่ได้ยังไง นี่ จะให้ฉันไปเลี้ยงแม่เลี้ยงของคุณเนี่ย ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะ
ไอ้ใจ
เดี๋ยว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  มาหาใครจะป้า
ป้าจะมาหาหลานน่ะ หลานป้าชื่อบีอ่ะ บีอยู่ไหมจ๊ะ
บี บีเป็นหลานป้าเหรอคะ
ใช่
บีไม่เห็นเคยบอกว่ามีป้าแบบนี้
เออ นี่ ป้าครับ นี่มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ป้าคนนี้สิ บอกว่าบีเป็นหลานแกอะ บีมีป้าจนๆแบบนี้ด้วยเหรอ
ป้าต้อง นี่ ป้าครับ นี่คือป้าต้องป้าต้องเนี่ยเป็นพี่สาวของพ่อผมเอง นี่ป้าครับ ไหนป้าบอกว่าป้าไปทำงานที่กรุงเทพยี่สิบปี ป้าจะไม่กลับมาบ้านหลังนี้แล้วครับ
ป้าคิดถึงบ้าน ป้าอยากจะมาอยู่ที่นี่ บี ป้าน่ะแก่แล้วนะ บั้นปลายชีวิตป้าน่ะ ป้าน่ะอยากจะกลับไปอยู่บ้านเราอ่ะ
นี่ป้า พ่อของบีอะก็ตายไปตั้งนานแล้ว แล้วบ้านหลังเนี้ยก็เป็นบ้านของฉันกับบี ฉันว่าป้าไปอยู่ที่อื่นเถอะนะ
บี ป้าน่ะ ส่งเงินให้พ่อบีทุกเดือนเลยนะ แล้วป้ากับพ่อของบีอ่ะก็สัญญากันไว้อ่ะ ว่าจะมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันแบบพี่แบบน้องอ่ะ
นี่ป้า ฉันจะเอาอะไรมาเลี้ยงป้า ลำพังฉันกับบีอ่ะก็จะแย่แล้ว ป้าอย่ามาเป็นภาระพวกฉันเลยดีกว่า
ใช่ป้า นี่ป้าครับ ป้าลองไปถามไอ้เอกลูกเลี้ยงของป้าดีกว่านะครับ คนที่ป้าส่งเสียมันไง บ้านเมียมันเนี่ยก็พอมีฐานะอยู่นะครับ
อืม อย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะไปอยู่กับเอกก็แล้วกันนะ
เอาแม่ แม่มาได้ไงครับเนี่ย
อ๋อเอก แม่ก็มาหาเอกเนี่ย
เดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนแล้วกันครับ เชิญเชิญสิครับ แม่นั่งตรงนี้นะครับแม่ เดี๋ยวให้
โอ้
แล้วแล้วนี่แม่มาได้ไงครับ
แม่ จะมาอยู่กับเอก แม่แก่แล้วนะเอก เออแม่น่ะอยากจะอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
ไม่ได้นะคะ ถึงจะเป็นแม่ก็จริงอะแต่ก็เป็นแค่แม่เลี้ยงนี่คะ จะมาอยู่ได้ยังไง นี่ จะให้ฉันไปเลี้ยงแม่เลี้ยงของคุณเนี่ยฉันไม่เอาด้วยหรอกนะคะ
ไอ้ใจเย็นๆก่อนดิ
คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ถึงไม่ไปอยู่กับลูกหลานแท้ๆของคุณแม่ล่ะคะ พี่เอกอะเขาก็เป็นแค่ลูกเลี้ยงนะคะ ถึงคุณแม่จะเคยส่งเงินให้ตอนเรียนก็จริงอะ แต่ก็แค่นิดหน่อยเอง พี่เอกเขาก็ทำงานเองอยู่ดีอะ
แม่น่ะไปหาบีหลานของแม่แล้ว แต่บีอ่ะเขาบอกให้มาอยู่กับเอก
อะไรนะ นี่บีมันให้แม่มาหาผมเลยเหรอครับ มันเป็นหลานภาษาอะไรอะไม่มีความรับผิดชอบเลย
ใช่ค่ะผลักภาระให้เราแท้ๆเลย
ฮัลโหลบี แกมารับป้าไปเลยนะเว้ย แกเป็นหลานภาษาอะไรวะ ไม่มีความรับผิดชอบเลยฮะ บ้านที่แกอยู่อะ ป้าก็เป็นคนสร้างให้ไม่ใช่เหรอฮะ ไม่รู้แหละแกมารับป้าไปเลยนะเว้ย เออแค่นี้แหละ
ขอบใจลูก
เอ้ยเอก ที่แกโทรตามฉันมาเนี่ย แกอย่าบอกนะว่าแกจะไม่รับผิดชอบแม่เลี้ยงของแกเนี่ยแกอย่าลืมไปนะเว้ย ว่าแม่เลี้ยงของแกเนี่ยส่งเสียให้แกเรียนจนจบ และแกเนี่ยต้องรับแม่ของแกอยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะเว้ยเพราะเขาเป็นคนที่มีบุญคุณต่อแก
นี่บี ป้าแกก็ส่งเงินให้แกไปสร้างบ้านไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมเองไม่เอาป้าไปอยู่ด้วยวะ
ใช่ แกก็มีบ้านมีที่ดินที่ป้าสร้างให้อ่ะแกก็ต้องเลี้ยงสิพวกฉันสองคนไม่เลี้ยงหรอกนะ
ไอ้ นี่ ป้าแกเป็นคนส่งเสียให้แกเรียนจนจบนะเว้ย แกยังไม่สำนึกบุญคุณอีกเหรอวะฮะแกต่างหากที่เป็นคนเลี้ยงป้าเขาเนี่ยไม่ใช่ฉัน
โอ้ยหยุดทะเลาะกันสักทีเถอะ ในเมื่อไม่มีใครเห็นป้านะป้าก็จะไม่รบกวนใคร ที่ป้าลำบากทุกวันนี้นะก็เพื่อเพื่อทุกคน ฮะ ป้าน่ะนะไปทำงานมาตั้งหลายสิบปีอ่ะอุตส่าห์ส่งเสียเงินทองอ่ะมาให้ที่บ้าน หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยสิ่งที่ฉันเห็นน่ะคือความเห็นแก่ตัว
ก็ใช่ไงคะป้า ป้าไปทำงานต้องหลายสิบปี แต่กลับมาสภาพแบบนี้เนี่ยนะคะ แถมยังเป็นภาระให้คนอื่นอีก
ใช่
ไม่เป็นไร ในเมื่อไม่มีใครรักป้า ป้านะจะเอาเงินทั้งหมดที่ป้ามีเนี่ยนะไปซื้อบ้านอยู่ เงินทั้งหมดเนี่ยนะป้าน่ะตั้งใจจะมาให้ทุกคนน่ะ เพื่อที่จะได้อยู่สุขสบาย ป้าน่ะนะ ก็จะเอาเงินของป้าที่มีทั้งหมดเนี่ยไปซื้อบ้านแล้วก็จ้างคนเนี่ยมาดูแลป้า
นี่ นี่มันเงินอะไรอ่ะ ป้าทำงานป้าไม่ได้เยอะขนาดนี้นี่
เนี่ยเงิน ที่ป้าน่ะทนทำงานมาตั้งสามสิบปีอ่ะ ป้าเนี่ยนะเก็บออม ทั้งเงินทั้งทอง แล้วเนี่ยก็เป็นเงินที่คุณหญิงเจ้านายป้าน่ะที่ให้ป้าไว้ใช้ยามแก่เฒ่า
ป้าต้อง ป้าก็อยู่กับฉันมานานแล้วนะตั้งแต่รุ่นแม่ ถ้าป้าจะกลับไปอยู่กับลูกกับหลาน ฉันก็ไม่ว่านะป้า
ขอบคุณคุณหญิงมากนะคะ ป้าน่ะคิดถึงบ้านที่ป้าจากมาค่ะ ป้าน่ะก็อยู่กับคุณหญิงมาก็สามสิบปีแล้ว ป่านนี้ลูกหลานป้าก็คงจะคิดถึงแล้วค่ะ อืมอย่าห้ามป้าเลยนะคะมันเป็นปลายชีวิตของป้านะคะ
นี่เงินที่ให้ป้าไป หวังว่าคงจะเลี้ยงป้าได้สุขสบายนะคะ
ขอบคุณคุณหญิงอีกทีค่ะ เงินทองพวกเนี้ยก็คงจะให้ป้าน่ะกับลูกหลานอยู่ได้อย่างสบายเลยค่ะคุณหญิง
แล้วทำไมป้าไม่แต่งตัวให้สวยๆหน่อยล่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่งแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าแต่งตัวสวยงามไปอ่ะโจรผู้ร้ายมันเยอะค่ะคุณหญิง
อ๋อจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอให้ป้าเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ นี่ที่ป้าแต่งตัวแบบนี้นะแล้วที่ป้าไม่ยอมแต่งตัวดีๆอ่ะกลัว คนจะมองว่าป้าน่ะมีเงินเพราะป้าน่ะกลัวว่าป้าน่ะจะเป็นอันตราย
นี่ป้าครับ เดี๋ยวป้าเนี่ยย้ายไปอยู่บ้านกับผมนะครับ ผมกับเมียของผมเนี่ยจะเป็นคนดูแลป้าเองนะครับ
แม่ครับ แม่ไปอยู่กับผมได้ครับ ที่ผมพูดไปแบบนั้นอะเพราะว่าผมกำลังตกงานอยู่ ผมกลัวว่าผมจะเลี้ยงแม่ได้ไม่ดีอะครับ อยู่กับผมนะครับ
ใช่ค่ะ คุณแม่มาอยู่กับเรานะคะ
คุณป้าไปอยู่กับบีเถอะค่ะ
ครับ
ยังไงบีก็เป็นหลานแท้ๆนะคะ ไม่ใช่คนอื่น
เอกอะเขาเป็นลูกเลี้ยง ส่วนบีอะก็แค่หลาน
ใช่ แม่ ยังไงแม่ก็ต้องอยู่กับผม ผมจะเลี้ยงแม่เอง
เฮ้ยเอกฉันก็เป็นหลานของป้าด้วย
มึงแค่หลาน กูเนี่ยลูกเว้ย
อุ้ยหยุดหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ฉันน่ะนะไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีหลานแล้วก็ไม่มีครอบครัว ต่อไปเนี่ยนะ ฉันน่ะจะไม่มีครอบครัวแบบพวกเธอ เงินที่ป้ามีทั้งหมดเนี่ยนะป้าน่ะสามารถเลี้ยงตัวเองให้อยู่คนเดียวได้ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาใคร ลูกหลานหลายคนเนี่ยนะแม่คนเดียวอ่ะแม่เลี้ยงได้ แต่แม่คนเดียวอ่ะนะลูกหลานหลายคนน่ะ ไม่สามารถเลี้ยงแม่คนเดียวได้ พวกแกน่ะนะก็ลองคิดดูกันเอาเองนะ ว่าพวกแกเนี่ยยังจะเป็นคนอยู่หรือเปล่า